ไปเอาไปคืนพี่ตีเลย
เอาคืนเหรอ
คืนเขาเลย
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ
รั่ว
<laughs>
โคตรรั่วเลย
ดีนะดีนะ
เด็ดเด็ด
หลังมาอย่างนี้
ฮะ ไปไปเวลาเดิน
โอ้หลังเขาเล่นอย่างดี
อืม
ปล่อยให้ยิงจนไม่ยิงกันหน้าหายทิ้งไงหน้าเนี่ยอุตส่าห์ปล่อยให้ยิงจะเอาเบียร์ซะหน่อยไม่ยิงกันเลย
โล่งๆกี่ลูกวะ3-4 ลูกอ่ะ
ขายทิ้ง ทีมนู้นก็ขายให้ทีมนี้
โคตรปั้นอ่ะวันนี้ปั้นพี่ตีอ่ะ แบบกูจะเกิดแล้วกูจะเกิดแล้ว
กูสิเกิดกูสิเกิด
บึ้มไปเลยอ่ะพี่ตี ปกติโอ้ยซ้อมตุ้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 ม
ยกโลกเขาไม่ยิงนะ
เมื่อกี้ว่าจะไขว้ขาเข้า
ยืนตรงขาไม่เข้าเลย
ไม่ไขว้ติดขาตัวเอง เอาหน่อยเขียวเขียวเอาหน่อย
ไงพี่สีม่วงมันเทิงดีเปล่า
สุดยอดอะ เขียวเอาหน่อยเขียว สู้สู้เขียวสู้สู้
ที่หน้าเต็มทีมสีม่วง
ฮะ
ผู้จัดการทีมงอนไม่มา
ยังไง
กินมันตก สามเหลี่ยมเลยเมื่อกี้ยิงทีมเขาไม่ได้เอาหน่อยแล้วกัน บังอะไรอะบัง
นี่อีกคน วางยาลูกน้องถึงที่ โอ้ เหมือนจะร้าว นิ้วนี้
ยังไงอยู่ทีมแดง
สนุกอยู่
ต่อบอลทันทีเลย
เราไปเป็นตัวถ่วงเขา
ทันไหมทันไหม
ทีมเขียว ไอ้ผมผอมนี่มันเล่นดีนะ ถ้ามีคนไล่คู่กับมันดี ไปดีนะ
ฮะ
ทีมเขียวไอ้น้องผมผอมมันเล่น
อืม
ถ้ามีคนไล่แล้วบอกบอลให้มันดี
<laughs> ตกใจตกใจลูกนี้ตกใจ
ยับเลยว่ะสีเขียว
ตัวน้อยเดี๋ยว
น้ำไหลแล้วบอลตรงเนี้ย
เดี๋ยวกรรมการนับนะ ไม่สู้เลย
ราคาน่าจะ 2.5 ไปหา 3 แล้วอ่ะ
สีแดงขาดกลาง เมื่อกี้ ขาดคนเล่นกลาง
ได้อยู่ได้อยู่
สีเขียวน่วมแล้ว ขาดเฮียตีไปไม่เห็นรู้สึกเลย
<laughs>
เอาไปแล้วเนี่ย
แซวเลยพี่
อะไรนะ
ขาดเฮียตีเล่นไม่ได้
อะไรนะ
ฮะ อันไหนอะ ฮะ
พี่ตีเขาจะไปอยู่ทีมม่วงแล้ว
ไอ้เขามาคัดตัวอยู่
เขา
ตัวจริงทีมม่วงเข้ายากหน่อยนะบอกไว้ก่อน
ขายหมด
ไม่ตอนแรกทีมแดงถามผมว่าพี่จะไปเล่นทีมพี่ไหมตีว่าเล่นทีมนั้นเลยไม่ต้องมาเนี่ยไล่เราออก
ไล่เราจากทีมเราใช่ไหม
คิดดู
โอ้โห ไม่ จะเอาใครไปอยู่แทนนะ
ไม่ก็เราทำทีเอ้ยพี่โบ๊ทจะเล่นทีมพี่ไหมเราก็ค่อยหาไง
อ๋อ
แต่ก็ดีแล้วดีแล้ว
มีความสุข
ขายไปแล้ว
ให้โก้มันได้เกิด
อาจารย์โก้
ขายไปแล้วปล่อยให้เล่นคนเดียวแล้ว
ถ้าผมอยู่ไอโก้ไม่เกิดหรอกให้โก้มันเกิด
สีม่วงไม่ได้ยิงผมไม่อยู่อ่ะ
เหมือนกันกับพี่ตีเลยสองคนเหมือนกันกับพี่ตีเลย
ลูกพี่ผม
หันไปทางไหนกูไปทางนั้นเลย
ไม่มีไม่เคยมีประวัติ
เฮ้ย เอาแล้ว
โก้บังกล้องอ่ะเมื่อกี้เนี่ย
อ้าวชิบหาย จะเกิดแล้ว
<laughs> กูสิเกิดกูสิเกิด
ออกคู่ไหมเนี่ย
คู่สิ
ตีถึงตอนไหน
มุม
ครับตี
ฮะ
ถึงกี่โมงเนี่ย
5 ทุ่มครึ่ง
ตอนนี้เท่าไหร่เนี่ย
5 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้วมั้ง ได้
เล่น4ทีมประมาณเนี้ยสนุกดี
5 ทุ่มกว่าแล้วเท่าไหร่ไม่รู้
สี่ทีม ไล่ทีมแดงออกจากแก๊งมาแล้ว
ทีมแดงป๊อต
น้าแมนขี้กลัว
หมด5 ครึ่งแล้วไป
ไม่มีใครมาถอนตัวเลย
นี่ไปดูทีมดีกว่า
กลัวโดนล้อไง
ฮะ
กลัวโดนล้อ
ก็หนึ่ง
ตีชอบไปล้อเขา
พี่ตีเหรอล้อ
ไม่เกินบอกโอ้แม่กูไม่เอาหรอกทีมแดงพวกทีมกูไม่เอาหรอกใช่ไหม
อ่อนไงผมไม่เอาเหมือนกันน่ะ
เออ
ใคร
แมนกูไม่เอามึงก่อนสุดท้ายตัวเองป๊อตไม่กล้ามา
อ่อนไง
อามิก้า
เปิดมงขึ้นสวยสวย
สวยอ่ะ
อามิกลงเร็วเร็วเมก
ยิงเลย สวย
ก็นี่ข้าวเหนียวนะ
สวยงาม
น้าได้วิ่งอยู่หลังเหนียว
ได้ยินคู่กับน้ำผันมันดีเลย
เหนียวกว่ากอง
กองหลัง2ตัว100กว่า
เหนียวกว่ากองหลังแม็กควายสีม่วงอีก
3ตัว 4ตัว 200อ่ะ
ใช่พี่
แม็กควายสีม่วง
เอ้ยเขาหายไปไหนวะ
ฮะแม็กควายอะ
ใครไม่วายอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยรู้สึกว่าจะพิจารณาตัวเองแล้วไม่อยากมาแล้ว
<laughs>
คัดเหรอไม่ควาย
ฮะ
ใครอะน้าน้อยอ่ะ
อ๋อ
แกมารอบนั้นแกก็ไม่ไปอยู่ที่ไหนวะ
อยู่ทีมแดง
ไปมั่วคนนั้นอ่ะ
ช่วงนี้ปล่อยยืมตัวอยู่ไปเรียกฟอร์ม โดนนะ
โอ้โหไม่เหลือแหล่แล้ว
โอ้ยเหลือสามไม่เหลือหรอก
ไม่
เฮ้ยน้ำผานแม่งสุดยอดอ่ะ
เหลือ ถ้าไม่ติดน้ำผันก็ติดน้าเอ๋เอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดิเอาดิ
แกพร้อมที่จะล้มได้ทุกเมื่อ
ให้โก้กดรีเวลาเลย
โอ้โทษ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 
น้ำผันตัดฟาวกลางสนามไหมเหรอ
ลู กไปได้แต่ขอพ่ออยู่ตรงนี้นะวะ ลูกไปได้แต่ขอพ่อนอนตรงนี้
อุ้ย
โอ้ โอ้ไม่บอกไม่กล่าวนะเอเลยอ่ะ
ตีชอบใจใหญ่
ไม่บอกไม่กล่าวนะเอมึนเลยนะน่ะ
โดนฉีดยา ตามแผนไงพี่ปกติเขาจะยืนมุมแต่แผนตรงนี้เขายืนมุม
ได้อยู่ พี่บอลเหลือกี่นาทีแล้วล่ะ
กดดีเลยพี่ว่า มีเหรอ ไม่แถมนะ โดนอยู่ดิ เอาหน่อยพี่ฝัน เอาหน่อย เอ้ยเหนียว
เหลือกี่วิเหลือกี่นาที เป็นนาทีหรือมั้ง
10 วิ
เก้า
9 8 7 6 5 4 3 2 1 0
ไปเดียว
ตายเดียวเด้อตายเดียว
คู่ เฮ้ย นึกว่าจะโฉบยิง ตายเดียว ดังแล้วเนี่ย
ตายเดียวเด้อ เอาเรียบร้อยนะเอ๋เนี่ย